ถ้าได้มีสถานที่พยาบาลคนเจ็บไข้ขึ้นในตำบลนี้ นอกจากจะได้ใช้เป็นที่รักษาพยาบาล ข้าราชบริพาร และผู้ที่ตามเสด็จนั้นแล้ว ยังจะเป็นสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนในท้องถิ่นที่ใกล้เคียง ได้พึ่งพาอาศัยในยามเจ็บไข้ ซึ่งเป็นสาธารณกุศล และเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่ง
จากพระราชดำริของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งทรงพระประชวรและได้แปรพระราชฐานมาประทับณหัวเมืองชายทะเลบนฝั่งตำบลศรีราชา และทรงพระราชดำริเห็นว่าชาวบ้านเหล่านี้บางรายก็ป่วยมากต้องการสถานที่รับไว้รักษาจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลขึ้น โดยหลังแรกก่อสร้างในทะเลตรงบริเวณหน้าชายหาดที่ประทับเป็นเรือนไม้หลังคามุมจากห้าหลัง และประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลสมเด็จเป็นสิริมงคลนับแต่นั้นมา จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย จากโรงพยาบาลเล็กๆที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้เพียง สิบ เตียง โรงพยาบาลก็มีวิวัฒนาการเติบโต และขยายการบริการรองรับผู้ป่วยมาเป็นลำดับตามกาลเวลา แต่ด้วยจำนวนผู้มารับบริการที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีถือเป็นภาระหนักในการบริการผู้ป่วยภายใต้อาคารเดิมที่คับแคบ รวมทั้งอุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่เพียงพอ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงมีพระราชดำริให้โรงพยาบาลเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วย จึงเป็นที่มาของโครงการสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนาม อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อาคารแห่งนี้เปิดให้บริการด้านการแพทย์แบบองค์รวมครบวงจรแก่ประชาชนทั่วไปทุกชนชั้น ประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกสาขาทั้งคลินิกรักษาโรคทั่วไปและคลินิกรักษาโรคเฉพาะทาง ทำการรักษาด้วยเครื่องมือพิเศษที่ใช้เทคโนโลยีประสิทธิภาพสูงและทันสมัย ตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ มีการพัฒนาระบบคุณภาพการบริการจนได้รับการรับรองคุณภาพสถานพยาบาล รวมทั้งนำระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากลต่างๆมาใช้ในการพัฒนางาน โดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางบนมาตรฐานและจริยธรรมแห่งวิชาชีพ ด้วยความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านสุขภาพในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก โรงพยาบาลได้มุ่งพัฒนาศักยภาพความสามารถและคุณภาพการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง พร้อมรองรับความเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากร เศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกกลุ่มในพื้นที่ โรงพยาบาลจึงได้วางแนวทางการพัฒนาสู่ความเป็นศูนย์การแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดังนี้ ศูนย์หัวใจ ศูนย์เวชศาสตร์อุตสาหกรรม ศูนย์ผ่าตัดแผลเล็ก ศูนย์จุลศัลยกรรม และมีแผนดำเนินการในการจัดเตรียมเปิดศูนย์อุบัติเหตุในอนาคต นอกจากการให้บริการทางการแพทย์ โรงพยาบาลยังได้มุ่งเน้นประสิทธิภาพเพิ่มความรวดเร็ว และความสะดวกสบายของผู้ที่มารับบริการ ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากร โดยการนำเอาระบบสารสนเทศมาช่วยสนับสนุนทางด้านการปฏิบัติงาน เช่น ระบบสารสนเทศการบริการโรงพยาบาล ระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ ระบบสารสนเทศทางห้องปฏิบัติการ ระบบจัดเก็บภาพการตรวจทางรังสีวินิจฉัย ระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรบุคคล และจากการก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ ทำให้โรงพยาบาลมีแนวคิดในการพัฒนาต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร ผ่านศูนย์ส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกทั่วไป เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์แผนไทย และเตียงบริบาลผู้สูงอายุแบบพักค้างคืน ด้านอุบัติเหตุและอุบัติภัย โรงพยาบาลเป็นแม่ข่ายที่สามของจังหวัดชลบุรี ในการรองรับผู้ประสบอุบัติเหตุ ครอบคลุมพื้นที่สัตหีบ บางละมุง พัทยา ศรีราชา และเกาะสีชัง อีกทั้งโรงพยาบาลตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก ทำให้มีจำนวนประชากร และลูกจ้างสถานประกอบการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีพนักงานในระบบประกันสังคมได้เลือกใช้บริการโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก และยังรับผิดชอบดูแลประชากรสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และเขตพื้นที่รอยต่อ โรงพยาบาลจึงเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการและลดความแออัด โดยการจัดตั้งคลินิกศูนย์บริการสุขภาพสาขาขึ้นในเขตพื้นที่ต่างๆโดยรอบอีกด้วย
สมองสี่ร้อย
ด้านการศึกษาโรงพยาบาลเป็นสถาบันร่วมผลิตแพทย์กับมหาวิทยาลัยบูรพา
Brain สี่ร้อยตัวนี้
โดยทำการเรียนการสอนชั้นคลินิกแก่นิสิตแพทย์ และยังได้ร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการผลิตแพทย์หลักสูตรนานาชาติ รวมทั้งมีศักยภาพในการเป็นสถาบันผลิตแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขาที่สำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วย ตลอดจนเป็นที่ฝึกประสบการณ์แก่บุคลากรทางการแพทย์ในสาขาอื่นๆอีกมากมาย เพราะพลังสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความเป็นเลิศนั้นคือ บุคลากรทุกระดับที่ปฏิบัติงาน เราจึงมุ่งเน้นการส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ส่งเสริมการสร้างความรักความผูกพันในองค์กรภายใต้นโยบาย คนดี คนเก่ง มีความสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา มีการปรับปรุงทัศนียภาพภายในที่รื่นรมย์ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้มารับบริการ มีสถาปัตย์ที่สวยงาม อาทิตึกพระพันวษา และกลุ่มเรือนน้ำ ที่ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า อีกทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี แหล่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเผยแพร่ให้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบถึงพระราชประวัติทั้งเป็นพระราชานุสรณ์และเฉลิมพระเกียรติองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลที่มีความมุ่งมั่นปรารถนาให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นสถานพยาบาลของผู้เจ็บป่วยทุกคนทุกระดับอย่างแท้จริง ทำให้เรายังคงมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งให้บริการแก่ประชาชนทุกระดับด้วยคุณภาพ ประสิทธิภาพ ทันสมัย และมีจริยธรรม สมดังพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย